สวัสดีครับนักเรียนชั้นมระถมศึกษาปีที่5โรงเรียนวัดทับไทยทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับคุณครูต้อมปิดอุปัตต์กันอีกหนึ่งครั้งในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับคือเรื่องวัฏจักรน้ําเป็นครั้งที่2แล้วนะครับอ่ะเรามาดูนะครับวันนี้เนี่ยครูต้อมเนี่ยนะครับจะเอาใบความรู้นะครับเรื่องวัฏจักของน้ําเนี่ยมาให้นักเรียนอ่านกันนะครับ เดี๋ยวเราอ่าน,น,นับนความรู้เสร็จแล้วเนี่ยจะมีการตอบคําถามนะครับท้ายกิจกรรมนะครับซึ่งคําถามท้ายกิจกรรมที่เราจะตอบในวันนี้นะครับอยู่ในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่27และหน้าที่28นะครับนักเรียนสามารถอ่านใบความรู้แล้วเอาความรู้ที่ได้จากการอ่านใบความรู้ตรงนี้นะครับไปตอบคําถามในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่27หน้าที่28ได้นะครับ่นะ ถ้านนเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านใบความรู้เรื่องวัฏจักรน้ําไปพร้อมๆกันเลยนะครับท้องถิ่นของเรามีแหล่งน้ําต่างๆหลายแหล่งทั้งแม่น้ําผิวดินและแหล่งน้ําใต้ดินเมื่อนําน้ําในแต่ละแหล่งได้รับความร้อนจะละเหยกลายเป็นไอน้ําอยู่ในอากาศเมื่ออุณหภูมิอากาศลดลง ไอยน้ำจะเกิดการควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆรวมตัวกันเป็นเมฆละอองน้ำในเมฆเกิดการชนและรวมตัวกันเป็นหยดน้ำที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและน้ําหนักมากขึ้นและในที่สุดก็ตกลงมาเป็นฝนตกลงมายังพื้นโลกนะครับฝนที่ตกลงมาจะมีบางส่วน ละเหยกลับคืนสู่บรรยากาศบางส่วนซึมลงไปในดินและบางส่วนไหลไปยังที่อื่นนอกจากนี้มนุษย์สัตว์และพืชอาจนำน้ำเหล่านี้มาใช้นำมาใช้ประโยชน์ในการบริโภคและอุปโภคด้วยปัจจัยต่างๆเหล่านี้ทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำ โดยมีรูปแบบการเปลี่ยนแปลงซ้ำๆและต่อเนื่องที่เราเรียกว่าวัฏจักรนะครับอนุภาคน้ำในวัฏจักรจะหมุนเวียนไปยังแหล่งต่างๆแต่เวลาในการหมุนเวียนกลับมานั้นไม่แน่นอนแม้ว่าวัฏจักรน้ำเป็นรูปแบบกระบวนการการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ของน้ำอย่างต่อเนื่อง แต่การหมุนเวียนของอนุภาคไปตามแหล่งต่างๆอาจเกิดขึ้นพร้อมกันหรือไม่พร้อมกันก็ได้ทำให้อนุภาคน้ำอาจจะหมุนเวียนกลับมาที่เดิมโดยใช้เวลาไม่เท่ากันถ้าน้ำไม่สามารถหมุนเวียนกลับมาให้ใช้ได้ทันอาจทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำหรือสภาวะแห้งแล้งได้ นี่คือใบความรู้ที่เราอ่านไปนะครับเดี๋ยวผู้ต้อมจะอ่านใบความรู้อีกหนึ่งรอบนะเดี๋ยวเราจะไปอ่านใบความรู้พร้อมกันอีกหนึ่งรอบ<ม>เพราะว่าใบความรู้ที่นักเรียนอ่านตรงนี้นะครับผู้ต้อมจะใช้ในการตอบคําถามในแบบบนที่กิจกรรมหน้าที่ยี่สิบและหน้าที่2ี่สิบแปดด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านใบความรู้ไป,ปรพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ใบความรู้เรื่องวัฏจักรของน้ำนั่นเองนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับอ่านไปพร้อมๆกันนะท้องถิ่นของเรามีแหล่งน้ำต่างๆหลายแหล่งทั้งแหล่งน้ำผิวดินและแหล่งน้ำใต้ดินเมื่อน้ำในแต่ละแหล่งได้รับความร้อนจะระเหยกลายเป็นไอน้ำอยู่ในอากาศเมื่ออุณหภูมิอากาศลดลงไอน้ำจะเกิดการควบแน่น เป็นละอองน้ำเล็กๆรวมตัวกันเป็นเมฆละอองน้ำในเมฆเกิดการชนและรวมตัวกันเป็นหยดน้ำที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและมีน้ำหนักมากขึ้นและในที่สุดกลายเป็นฝนตกลงมาอย่งโลกฝนที่ตกลงมาจะมีบางส่วนระเหยกลับคืนสู่บรรยากาศบางส่วนซึมลงไปในดิน และบางส่วนไหลไปยังที่อื่นนอกจากนี้มนุษย์สัตว์และพืชอาจนำน้ำเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ในการบริโภคและอุปโภคบริโภคคือการดื่มการกินอุปโภคคือการใช้เช่นซักผ้าล้างจานอาบน้ำนะครับอันนี้คือความแตกต่างของบริโภคและอุปโภคนะครับปัจจัยต่างๆเหล่านี้ ทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำโดยมีรูปแบบการเปลี่ยนแปลงซ้ำๆและต่อเนื่องหรือที่เราเรียกว่าวัฏจักรนะครับอนุภาคน้ำในวัฏจักรจะหมุนเวียนไปยังแหล่งต่างๆแต่เวลาในการหมุนเวียนกลับมานั้นไม่แน่นอนแม้ว่าวัฏจักรน้ำเป็นรูปแบบกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ของน้ำอย่างต่อเนื่อง แต่การหมุนเวียนของอนุภาคไปตามแหล่งต่างๆอาจเกิดขึ้นพร้อมกันหรือไม่พร้อมกันก็ได้ทำให้อนุภาคน้ำอาจจะหมุนเวียนกลับมาที่เดิมโดยใช้เวลาไม่เท่ากันถ้าน้ำไม่สามารถหมุนเวียนกลับมาให้ใช้ได้ทันอาจทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำหรือสภาวะแห้งแล้งได้ อันนี้ก็คือใบความรู้นะครับที่ครูต้อมเนี่ยเอามาให้นักเรียนศึกษานะครับเรื่องเกี่ยวกับวัฏจักรของน้ําจากการเรียนครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราทําการโยนลูกเต๋าจําได้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ทําการเขียนข้อมูลลงไปในตารางหน้าที่25หน้าที่26ที่นักเรียนจดลงไปในหนังสือของนักเรียนแล้วเนี่ยนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าน้ำเนี่ยจะมีการหมุนเวียน นะครับหมุนเวียนเป็นวัฏจักรมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่หมุนเวียนไปเรื่อยๆและในที่สุดน้ําก็จะหมุนเวียนกลับมายัางจุดเริ่มต้นจุดเดิมที่เป็นจุดเริ่มต้นถ้าตามตัวอย่างที่เราได้ทดลองไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยเกิดขึ้นจากก้อนเมฆใช่ไหมครับก้อนเมฆแล้วก็ตกลงมาเป็นฝนนะแล้วก็อาจจะไหลลงสู่มหาสมุทรไหลลงสู่แม่น้ําลําคลอง แล้วสุดท้ายน้ําก็จะหมุนเวียนวนไปนะครับแล้วก็วนกลับขึ้นไปอ่าอยู่บนก้อนเมฆอีกหนึ่งครั้งรอเวลาที่เหมาะสมแล้วก็จะตกลงมาเป็นฝนเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นวัฏจักรของน้ําเนี่ยจะมีการหมุนเวียนไปเรื่อยๆแบบนี้เป็นรอบของเขาไปเรื่อยๆนะครับอแต่ว่าก็จะมีบางพื้นที่ใช่ไหมครับนักเรียนที่น้ําเนี่ยหมุนเวียนมาไม่ทัน นะครับหมุนเวียนไม่ไม่ทันหมายถึงว่าการที่น้ําเนี่ยจะหมุนเวียนเป็นฝนตกลงมาอีกหนึ่งรอบเนี่ยอาจจะใช้เวลาเร็วหรือใช้เวลาช้าขึ้นอยู่กับสภาพอากาศขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับณจุดจุดนั้นมันก็เหมือนกับการโยนลูกเต๋าว่าลูกเต๋ามันจะออกไปทางเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเราไม่สามารถกําหนดได้มันขึ้นอยู่กับจังหวะช่วงเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดน้ำเนี่ยนะครับหมุนเวียนกลับมาเป็นวัฏจักรเนี่ยครบรอบช้าฝนตกลงมาช้าก็จะทําให้พื้นที่พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเกิดภาวะขาดแคลนน้ําหรือว่าแห้งแล้งได้นะครับในประเทศไทยก็จะมีบางพื้นที่นะครับเมื่อถึงฤด,ดูร้อนฤด,ดูร้อนก็เริ่มตั้งแต่เดือนอะไรครับมีนาเนาะบางทีก็กรุมพาไปไปลายกุมพาก็มาแล้ว มีนาเมษาพฤษภาช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงที่ฝนขาดช่วงพอฝนขาดช่วงเนี่ยก็จะเกิดภาวะแห้งแล้งขาดน้ําเหมือนอย่างโรงเรียนวัดทับทายเราก็จะมีบางบางปีที่น้ําไม่พอใช้นะครับอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวัฏจักรของน้ําเนี่ยมันขาดช่วงไปฝนตกลงมาเติมน้ําที่แห้งไปไม่ทันก็จะเกิดภาวะขาดน้ํานั่นเองนะครับ เมื่อเราอ่านใบความรู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตอบคําถามหลังจากอ่านใบความรู้ไปพร้อมๆกับรูต้อมนะครับแล้วนักเรียนสามารถใช้การตอบคําถามที่ครูต้อมจะให้นักเรียนดูตรงนี้ในการตอบคําถามในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่ยี่สิและหน้าที่ยีสิได้ด้วยนะครับอ่เราไปดูคําถามข้อที่1ครับคําถามข้อที่1ครับเมื่อแหล่งน้ําผิวดินและแหล่งน้ําใต้ดิน ได้รับความร้อนจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อแหล่งน้ําผิวดินและแหล่งน้ําใต้ดินได้รับความร้อนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการระเหยของน้ํานะครับเมื่อแสงแดดนะครับนักเรียนส่องมากระทบพื้นน้ําที่เป็นมหาสมุทรหรือเป็นทะเลนะครับแล้วความร้อนนั้นเนี่ยก็อาจจะมีแผ่ลงไปใต้ดินที่อยู่ในน้ําใต้ดินด้วยเนี่ยนะครับ ความร้อนนั้นเนี่ยก็จะส่งผลให้น้ำเนี่ยเกิดการระเหยขึ้นไปบนอากาศนะครับการระเหยขึ้นไปบนอากาศเมื่อน้ําระเหยขึ้นไปแล้วก็ไปเกิดเป็นอะไรครับไปรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคําถามข้อที่หนึ่งเนี่ยเมื่อแหล่งน้ําผิวดินและแหล่งน้ําใต้ดินได้รับความร้อนจะเกิดอะไรขึ้นคําตอบก็คือเกิดการระเหยกลายเป็นไอน้ํานะครับของน้ำเนี่ยลอยขึ้นไปบน้องฟ้านั่นเองเมื่อปี่หาไม่เจอ ต่อมาครับข้อที่สองครับน้ําฝนที่ตกลงมาไปอยู่ที่หนบ้างโอ้โหอันนี้ครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าที่ครูต้อมทําวงกลมสีแดงๆไว้ให้เนี่ยนะครับน้ําฝนที่ตกมาไปรวมตัวกันอยู่หลายที่เลยครับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นทะเลแม่น้ําลําคลองหรือต้นไม้ดูดซับน้ําไปใช้หรือแม้กระทั่งน้ําซึมลงไปใต้ดินลงไปอยู่ ในผิวดินด้านล่างนี่ก็คือสิ่งที่น้ําสามารถไปอยู่ได้ทั้งหมดนะครับนะักเรียนสามารถเอาคําตอบตรงนี้ไปตอบลงในแบบมัทยากิจกรรมได้นะครับต่อนะครับข้อที่สามครับการที่น้ําไปอยู่ตามแหล่งต่างๆทําให้เกิดสิ่งใดครับคําตอบอยู่ด้านล่างครับนะักเรียนการที่น้ําเนี่ยไปอยู่ตามแหล่งต่างๆทําให้เกิด การหมุนเวียนของน้ำซึ่งมีแบบรูปการเปลี่ยนแปลงซ้ำๆและต่อเนื่องเป็นวัฏจักรเหมือนกับที่เราได้ทำการทดลองไปครั้งที่แล้วนะครับที่เราทำการโยนลูกเต๋าและเราบันทึกลงไปในตารางนะครับเราจะเห็นว่าน้ำมีการเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆจากอยู่บนก้อนเมฆตกลงมาก็มีการเปลี่ยนที่อยู่ไปอยู่บนทะเลมหาสมุทรอะไรประมาณนี้นะครับเปลี่ยนแปลงที่อยู่ไปเรื่อย แต่ทั้งหมดนี้ก็จะถูกวนซ้ำกลับมาในลักษณะเริ่มต้นเหมือนเดิมเป็นวัฏจักรวนซ้ำไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับข้อสี่ครับการหมุนเวียนของอนุภาคน้ำไปตามแหล่งต่างๆเกิดขึ้นพร้อมกันหรือไม่และหมุนเวียนมาอยู่ที่เดิมในเวลาที่เท่ากันหรือไม่นะครับอันนี้จากที่เราได้อ่านใบความรู้ไปแล้วเนี่ยเราจะ สังเกตเห็นได้เลยว่าการหมุนเวียนของอนุภาคน้ําเนี่ยที่ไปอยู่ตามแหล่งต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกันหรือไม่พร้อมกันก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับช่วงเวลาหรือขึ้นอยู่กับจังหวะณเวลานั้นนะครับทําให้อนุภาคน้ําเนี่ยหมุนเวียนกลับมาที่เดิมโดยที่ใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับอย่างที่เรารู้กันว่าน้ําบางส่วนนะครับเมื่อตกลงมาแล้วใช่ไหมจากที่เราอ่านใบความรู้เนี่ย ฝนเมื่อตกลงมาแล้วเนี่ยจะมีไอ้น้ำบางส่วนที่ลอยกลับขึ้นไปอยู่บนก้อนเมฆเหมือนเดิมนะครับแต่บางส่วนก็ตกลงมาสู่ทะเลมหาสมุทรภูเขาพื้นดินแม่น้ำลำคลองซึมไปอยู่ในแหล่งต่างๆนะครับที่อยู่แตกต่างกันไปบนพื้นโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าการที่มันเกิดอนุภาคน้ำตามแหลง่งต่างๆเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันเกิดขึ้นพร้อมกันก็ได้หรือไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันก็ได้นะครัครบและเมื่อการเกิดอนุภาคการหมุนเวียนของน้ําเนี่ยจะเกิดขึ้นพร้อมกันก็ได้หรือเกิดขึ้นไม่พร้อมกันก็ได้ส่งผลทาให้การหมุนเวียนกลับไปของน้ําเนี่ยก็ใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆนะครับข้อที่ห้าครับในแต่ละรอบอนุภาคน้ํา แต่และอนุภาคหมุนเวียนไปแหล่งที่อยู่เดียวกันหรือไม่อย่างไรคําตอบก็คืออนุภาคน้ําอาจหมุนเวียนไปแหล่งที่อยู่เดียวกันหรือไม่หมุนเวียนไปแหล่งที่อยู่เดียวกันก็ได้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเวลาฝนตกลงมาฝนไม่ได้ตกลงไปในทะเลอย่างเดียวรู้ไหมครับฝนตกไปบนภูเขาด้วยฝนตกลงไปในแม่น้ําลําคลองตกลงไปบนพื้นดิน พื้นทรายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแต่ละภูมิประเทศที่ฝนตกลงไปก็จะมีการดูดซับน้ำมีการซึมซับน้ําที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการหมุนเวียนหรือการที่น้ําไปอยู่ในแหล่งต่างๆก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับอ่ะต่อมาครับเป็นคําถามชวนให้คิดนะครับต่อมาเป็นคําถามชวนให้คิดอ่ะข้อที่หนึ่งครับ อนุภาคน้ำแต่ละอนุภาคหมุนเวียนไปที่ใดบ้างอ่ะครูต้อมขออธิบายนะครับสไลด์ที่นักเรียนเห็นตรงนี้ก่อนนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในสไลด์ที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงนี้จะมีลูกศรทั้งหมด2สีคือสีแดงกับสีน้ําเงินถูกต้องไหมครับอ่ะมันคือการทดลองทำสองครั้งเป็นการทดลองทำแบบสัปดาห์ที่แล้วที่เราทำการโยนลูกเตา๋า นะครับเป็นการทดลองทำสองครั้งครั้งแรกคือสีแดงนะครับครั้งแรกคือสีแดงเริ่มต้นจากก้อนเมฆสมมุติว่าเริ่มต้นจากก้อนเมฆครูต้อมอธิบายอย่างนี้เนาะสมมุติว่าเริ่มต้นจากก้อนเมฆเมื่อเราทําการโยนลูกเต๋าครั้งที่หนึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าลูกเต๋าอาจจะไปออกว่าทานน้าแข็งก็ได้สังเกตหัวลูกศรน,นะครับจากก้อนเมฆเนี่ยฝนตกลงไปที่ทานน้ําแข็งนะครับ แต่ถ้าเราทําการโยนลูกเต๋าอีกหนึ่งครั้งโดยเริ่มจากก้อนเมฆเนี่ยสังเกตลูกศรสีน้ำเงินครับจากก้อนเมฆนะครับลูกเต๋าอาจจะไปออกว่าทะเลสาบก็ได้ในเรียนเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากแผนภาพที่นัเรเยนเห็นตรงนี้เนี่ยสามารถอธิบายได้ว่าการหมุนเวียนของอนุภาคน้ําเนี่ยไม่จําเป็นว่าจะต้องหมุนเวียนไป จากก้อนเมฆแล้วไปทานน้าแข็งอย่างเดียวเสมอไปนะครับฝนตกลงมาจากก้อนเมฆเนี่ยอาจจะตกไปที่ทานน้าแข็งก็ได้อาจจะตกไปที่ทะเลาสาบก็ได้ตกไปที่ดินก็ได้ตกไปที่แม่น้ําตกไปที่พืชมาหาสมุทรตกไปที่ไหนก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจากแผนภาพตรงนี้ยสามารถอธิบายได้ว่าการหมุนเวียนของอนุภาคน้ําเนี่ยอาจจะหมุนเวียนไปที่ใดก็ได้แล้วก็การหมุนเวียนเนี่ย อาจจะหมุนเวียนมาที่เดิมก็ได้หรือว่าเปลี่ยนแปลงที่อยู่ไปเรื่อยๆก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจากแผนภาพอนุภาพน้ําตรงเนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าการการที่น้ําเปลี่ยนแหล่งที่อยู่ไปต่างๆเนี่ยอาจใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับโอกาสขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆนานานะครับว่าก้อนเมฆแล้วไปทาน้ําแข็งแล้วจากทาน้าแข็งจะไปไหนต่อมันขึ้นอยู่กับโอกาส นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรตายตัวว่าจะต้องไปที่ใดที่หนึ่งเสมอไปนะครับเดี๋ยวพูดง่ายๆว่าเป็นการแรนดอมนั่นเองเป็นการแรนดอมหรือเป็นการสุ่มในการเปลี่ยนแปลงอนุภาคน้ํานะครับแผนภูมิที่นักเรียนเห็นนี้ก็คือเป็นการทดลองทำสองครั้งก็จะเห็นว่าไม่ได้ซ้ํากันเลยสักครั้งเดียวไหมครับจะไม่ซ้ํากันเลยสักครั้งเดียวถ้าทำสามครั้งก็จะได้เส้น สีอื่นที่ไม่เหมือนเส้นสองสีนี้ก็จะเป็นการแรนดอมเป็นการสุ่มไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวว่าจากก้อนเมฆแล้วต้องไปทานน้าแข็งนะจากทานน้าแข็งจะต้องไปน้ําใต้ดินนะไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับอ่าต่อไปครับมาดูข้อสองครับการหมุนเวียนของน้ําในวัฏจักรน้ํามีการเปลี่ยนสถานะทุกครั้งหรือไม่คําตอบก็คือ การหมุนเวียนของน้ำอาจมีหรือไม่มีการเปลี่ยนสถานะก็ได้ถ้านักเรียนดูจากการทดลองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจะมีน้ำที่อยู่ในมหาสมุทรถูกต้องไหมครับเปลี่ยนสถานะไปเป็นน้ำที่อยู่ในมหาสมุทรเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแสดงว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงสถานะไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะครับคุยย่งยคืออาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ ข้อ3ครับถ้าเราเล่นเกมไปเรื่อยๆอนุภาคน้ําแต่ละอนุภาคมีโอกาสกลับมายังจุดเริ่มต้นที่แต่ละคนเล่นเกมอยู่หรือไม่เพราะเหตุใดนะครับคําตอบก็คืออนุภาคน้ํามีโอกาสกลับมาจุดเริ่มต้นหากเล่นเกมวัฏจักรน้ําต่อไปเรื่อยๆเพราะการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ของน้ําเป็นวัฏจักรแต่เวลาในการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ของแต่ของน้ําเนี่ย ไม่แน่นอนนะครับจากเกมที่เราเล่นไปครั้งที่แล้วนั้นก็จะเห็นว่ามันกลับมาที่ก้อนเมฆอีกหนึ่งครั้งในขั้นตอนที่เก้าถูกต้องไหมครับในการโยนลูกเต๋าครั้งที่เก้ากลับมาที่ก้อนเมฆน้ําวนะเป็นวัตถจกักกลับขึ้นไปอยู่บนก้อนเมฆอีกหนึ่งครั้งซึ่งก้อนเมฆคือครั้งที่หนึ่งคือจุดเริ่มต้นของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเล่นเกมต่อไปเรื่อยๆนะครับเล่นเกมต่อไปเรื่อย ครั้งนี้น้ำกลับไปอยู่บนก้อนเมฆในขั้นตอนที่9ครั้งต่อไปอาจจะเป็นขั้นตอนที่6ก็ได้ที่น้ำกลับไปอยู่บนก้อนเมฆเพราะฉะนั้นมันจึงไม่สามารถระบุได้ว่าขั้นตอนไหนหรือจะสิ้นสุดที่ขั้นตอนไหนเพราะมันวนเป็นวัฏจกักรเราสามารถเล่นเกมนี้ได้ต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่ามันจะวนกลับไปที่จุดเริ่มต้นได้ใน หนึ่งขั้นตอนแต่ไม่รู้ว่าขั้นตอนไหนนะครับโดยที่เราไม่สามารถกําหนดได้นะครับสี่ครับน้ําบนโลกส่วนใหญ่อยู่ที่ใดและการเล่นเกมน,นี้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงหรือไม่เพราะเหตุใดอันนี้นักเรียนรู้อยู่แล้วครับว่าน้ําบนโลกส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในมหาสมุทรใช่ไหมครับน้ําบนโลกส่วนใหญ่อยู่ในมหาสมุทรและก็น้ําบนโลกส่วนใหญ่เป็นน้ําเค็มอันนี้นักเรียนรู้อยู่แล้วเพราะเราเรียนผ่านมาแล้วนะครับ แล้วมันสอดคล้องไหมการเล่นเกมนี้นะครับสอดคล้องกับข้อเท็จจริงครับเพราะในการเล่นเกมพบว่าน้ําส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในมหาสมุทรนะครับสอดคล้องกับข้อเท็จจริงนะครับแบบจําลองนี้เหมือนและแตกต่างจากวัฏจักรน้ําที่เกิดขึ้นในธรรมชาติอย่างไรนะครับคําตอบก็คือแบบจําลองนี้นะครับเหมือนวัฏจักรน้ําที่เกิดขึ้นในธรรมชาติคืออนุภาพน้ํา เปลี่ยนแปลงที่อยู่ไปตามแหล่งต่างๆเหมือนกันเหมือนกับของจริงในธรรมชาติเลยแต่ครับแตกต่างกันตรงวัฏจักรน้ําในธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ของน้ําไปตามแหล่งต่างๆเนี่ยใช้เวลานานกว่าที่เราเล่นเกมมากครับนักเรียนนะนักเลยลองนึกถึงว่ากว่าที่แสงแดดเนี่ยจะส่องลงมาโดนผิวน้ําแล้ว ผิวน้ํามีอุณหภูมิที่สูงพอที่จะระเหยกลายเป็นไอลอยขึ้นมาอยู่บนก้อนเมฆกว่าน้าเนี่ยนะครับจะลอยกลายเป็นไอขึ้นไปอยู่บนก้อนเมฆอยู่บนท้องฟ้าสูงๆที่เราเห็นเนี่ยนักเรียนครับมันก็ใช้เวลานานอยู่นะใช่ไหมครับแล้วกว่าที่ไอน้ําจะไปรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆที่เราเห็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยนะครับเกิดปฏิกิริยาการชนกันของไอน้ําบนก้อนเมฆชนกันไปชนกันมามีการรวมตัวกันทําให้ไอน้ําเล็กๆ ที่อยู่บนก้อนเมฆเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็มีน้ําหนักมากขึ้นจนก้อนเมฆเนี่ยพยุงไว้ไม่ไหวตกลงมากลายเป็นฝนให้เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ไหลไปตามแหล่งต่างๆมันก็ต้องใช้เวลาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความแตกต่างคือในธรรมชาติจริงๆเนี่ยนะครับแต่ละกิจกรรมแต่ละวัฏจักรแต่ละขั้นตอนที่น้ําเปลี่ยนแปลงที่อยู่ไปเนี่ย มันจะใช้เวลานานมากเลยครับนักเรียนเมื่อใช้เวลานานเมื่อการเปลี่ยนแปลงของอนุภาคน้ําไปแต่ละจุดแต่ละกิจกรรมเนี่ยใช้เวลานานมากๆทําให้เกิดการขาดแคลนน้ําในบางพื้นที่หรือที่เราเรียกว่าภาวะแห้งแล้งนะครับประเทศไทยก็มีภาวะแห้งแล้งขาดแคลนน้ําฝนไม่ตกมาสามสี่เดือนน้ําแห้งไม่มีน้ําใช้ต้องไปซื้อน้ํามาดื่มซื้อน้ํามาใช้ นั่นแหละครับเพราะการเกิดในธรรมชาติมันมีระยะเวลาที่นานแล้วก็แต่ละที่ก็ไม่เท่ากันบางที่ฝนตกทุกวันบางที่สามวันตกทีหนึ่งบางที่ฝนไม่ตกเป็นอาทิตย์บางที่ฝนไม่ตกเป็นเดือนเพราะว่าการหมุนเวียนหรือวัฏจักรของน้ําแต่ละที่ใช้เวลาไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆปัจจัยนั่นเองนะครับจากที่เราเรียนในวันนี้นะครับครูต้อมก็สามารถสรุปได้ว่าวัฏจักรน้ํา เกิดจากการหมุนเวียนที่อยู่ของน้ําอย่างต่อเนื่องระหว่างน้ําจากแหล่งต่างๆทั้งน้ําผิวดินน้ําใต้ดินน้ําในบรรยากาศและน้ําในสิ่งมีชีวิตโดยการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงที่อยู่ของน้ําจะมีแบบรูปคงที่คือถ้าอนุภาคน้ําจากแหล่งหนึ่งไปยังอีกแหล่งน้ําหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเกิดที่บริเวณใดหรือเกิดขึ้นเมื่อใดจะมีกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่ เป็นแบบรูปคงที่นั่นเองนะครับอ่านี่ก็คือเนื้อหาที่ครูต้อมนำมาให้นักเรียนเรียนน